สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน EP แจกบ้านค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่นะคะทุกคน น่าจะเป็น EP ที่ 7 หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแจกบ้านกันเลยนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านของคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไปเอาของเขามานะคะ ก็คือเอามารีวิวนะคะ ทุกคน เครดิตก็คืออยู่ในชื่อของสิ่งก่อสร้างแล้วนะคะ ทุกคน มาเราก็มาปรับสีให้มันสว่างนิดนึงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณศาลเจ้านะคะ แล้วก็ติดริมทะเลด้วยนะคะ ก็ไม่ถึงกับติดริมทะเลทุกคน แต่ว่ามันเป็นเห็นวิวริมทะเลชัดมากดูดิ เห็นวิวชายหาดอะไรชัดมากนะคะ แล้วก็เห็นถนนด้วยนะคะรถผ่านไปผ่านมานะ ก็ถือว่าทำเลที่ตั้งค่อนข้างดีเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้นะ มาค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะทุกคน เราก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวที่ฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยเข้ามาโซนแรกเป็นโซนนั่งเล่นเลยนะคะนี่มีทีวีขนาดใหญ่แล้วก็มีการจัดกระถางดอกไม้ด้วยเป็นแจกันหรือกระถางดอกไม้นั่นแหละทุกคนดูดีน่ารักมาก แล้วก็มีเตาผิงไฟนะคะ มีโซฟาสุดคลาสสิกตรงนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีรูปภาพด้วยนะคะทุกคน ถัดมาเลยนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนห้องครัวนะคะ นี่เลยทำอาหารไปด้วยก็มีความสุขไปด้วย เพราะว่าทุกคนดูวิวดิ วิวด้านนอกเป็นทะเลค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็นี่มีการตกแต่งน่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้โห คนสร้างเก่งมากๆเลย มีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตู้ใส่อาหารนะคะทุกคน คล้ายๆกับตู้กับข้าวแหละทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าอุ๊ยมีรถผ่านด้วยทุกคนห้องน้ำที่ติดกับถนนเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนเครื่องซักผ้าล้างหน้า แล้วก็มีเป็นที่อาบน้ำตรงนี้เลยเห็นไหมเฮ้ยแต่วิวติดถนนมากเลยทุกคน เมื่อกี้มีรถผ่านด้วยนะคะ มีอ่างให้แช่น้ำด้วยนะคะ โอ้โหอุ่นๆไปเลยนะคะ นี่ดูเห็นวิวถนนด้วยนะคะทุกคน เราก็จะขึ้นไปชั้น2กันเลยนะคะ มาเลยทุกคน อันนี้เป็นชั้น2นะคะ ทุกคนมีห้องเดียวนะ ห้องเดียวที่ว่าก็คือมีโซนเล่นคอมเล่นเกมตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เห็นวิวทะเลอีกแล้วนะคะ วิวดีมากๆเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีป้ายน่ารักน่ารักติดเต็มเลยนะคะ เห็นไหมทุกคน ป้ายน่ารักเต็มเลย นี่เลยเป็นวิวทะเลมีผ้าม่านปิด อันนี้นะคะถัดมาก็เป็นโซนนอนค่ะทุกคนพักผ่อนไปตรงนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้เป็นโซนแต่งหน้าแต่งตัวนะคะทำผมนะแอบเห็นรองเท้าแตะด้วยทุกคนนี่เห็นรองเท้าแตะด้านล่างไหมเห็นไหมทุกคนน่ารักมากๆเลยรองเท้าแตะด้านล่าง ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นโซนเตียงนอนนะคะก็นอนหลับสบายใจนะคะ เป็นกระจกรอบด้านเลยนะเนี่ยทุกคนคือแบบอารมณ์เหมือนบ้านคนรวยมากทุกคนเห็นวิวทั่วเมืองเลยนะคะ ทั้งศาลเจ้าถนนทะเลเอยอะไรเอยนะเดี๋ยวรีวิวนอกระเบียงกันนอกระเบียงนะคะมีการจัดดอกไม้กระถางต้นไม้ตรงนี้นะคะ ให้ร่มรื่นนะคะก็สามารถมารับลมด้านนอกได้นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะเป็นไงคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่มีถนนมีแบบรถผ่านด้วยนะ อันนี้นะคะเป็น ID ของน้องนะคะมี2 ID นะคะทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะกับคลิปแจกบ้านนะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าจะมาแจกบ้านหลังไหนและบ้านสีอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะทุกคนบ๊ายบาย